เราเป็นพี่น้องกันนะครับ พี่มีปัญหา ถ้าพี่ต้องการเท่าไหร่อ่ะและผมพอช่วยได้อ่ะ ผมยินดีนะพี่
300,000นะอัน
300,000
ได้ครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมให้บีไปเบิกเงินให้ แล้วผมจะเอาไปให้พี่ที่ออฟฟิศนะครับ
แสนเดียว พี่แจง นี่พี่ยืมเงินไป300,000นะแต่พี่คืนมาแค่แสนเดียวเนี่ยนะ
แจง ฮัลโหลครับพี่
อันอยู่บ้านไหม
อ๋ออยู่ครับพี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวพี่เข้าไปหาอันที่บ้านนะ
เข้ามาเลยครับพี่ เออดีเลยพี่เดี๋ยวผมจะให้บีทำกับข้าวไว้รอ บีอะทำกับข้าวอร่อยนะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมรอนะ โอเคครับ พี่ เดี๋ยวพี่แจงจะเข้ามาหานะ บีช่วยทำกับข้าวไว้รอพี่แจงหน่อย เอาเป็น เมนูผักนะบีเน้นผักหน่อย พี่แจงชอบกินผัก
พี่อัน พี่แจงจะเข้ามาเหรอ เข้ามาทำไมอ่ะ ฉันเห็นในเฟซนะ พี่แจงอ่ะประกาศขายรถนะพี่ เนี่ยแหละนะ ฉันว่าแล้ว ทำธุรกิจใหญ่โต สุดท้ายก็ไปไม่รอด เออนี่พี่อัน ฉันเตือนพี่ไว้ก่อนเลยนะ ว่าถ้าพี่แจงอ่ะมาขอยืมเงินน่ะห้ามให้ยืมเด็ดขาดนะเข้าใจไหม เราไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่โตเหมือนเขาอะ เป็นแค่พนักงานบริษัทธรรมดา กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทอะ มันยากลำบากนะเข้าใจไหม
เออนะไปทำกับข้าวไป ดู ทำกับข้าวเดี๋ยวไม่ทันไป
อัน
เอ้าพี่แจง เชิญนั่งก่อนพี่ พี่ เอาน้ำให้พี่แจงหน่อย ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่แจง ผมได้ข่าวว่าธุรกิจของพี่มีปัญหาเหรอครับ พอจะมีอะไรที่ผมพอช่วยได้บ้างไหม
เอ่อ ที่พี่มาหาอั๋นที่บ้านเนี่ย พี่ว่า พี่จะมาขอความช่วยเหลือจากอั๋นน่ะ พี่ว่า พี่จะมา
จะมาขอยืมเงินเหรอคะพี่แจง พวกเราสองคนน่ะไม่มีเงินให้พี่ยืมหรอกนะคะ พวกเราอ่ะมันก็แค่พนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีบริษัทใหญ่โตเหมือนพี่ ไม่มีเงินถุงเงินถังอะไรให้พี่ยืมหรอกนะคะ
พี่แจงต้องการเท่าไหร่ครับ
ไม่ดีกว่าจ้ะ พี่ว่าพี่ไม่เอาดีกว่า
พี่แจง เราเป็นพี่น้องกันนะครับ พี่มีปัญหา ถ้าพี่ต้องการเท่าไหร่อ่ะและผมพอช่วยได้อ่ะ ผมยินดีนะพี่
300,000นะอั๋น
300,000
ได้ครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมให้บีไปเบิกเงินให้ แล้วผมจะเอาไปให้พี่ที่ออฟฟิศนะครับ
ขอบใจมากนะอั๋น
พี่สบายใจได้แล้วนะ อย่าคิดมากพี่ กินข้าวกันดีกว่า เนี่ยบีเตรียมเมนูโปรดให้พี่ด้วยนะ บีอ่ะ เขาทำกับข้าวอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมกับข้าวก่อน ไป แป๊บหนึ่งนะพี่ เป็นอะไรอะบีนอนไม่หลับหรอ
พี่อัน นี่มันก็จะ2 ปีแล้วนะ เมื่อไหร่พี่แจงจะเอาเงินมาคืนสักทีอะ
เรื่องอะไร เดี๋ยวพี่แจงเขามีอ่ะเขาก็เมื่อคืนเองแหละ ให้นอนได้แล้วง่วง
คืนเหรอ ฉันเห็นในเฟซนะ พี่แจงอะเพิ่งออกรถใหม่ด้วยนะ มีเงินมีทองแล้วอะ ก็น่าจะเอามาคืนได้สักทีอะ เอ้ย นี่พี่หัน พรุ่งนี้นะ พี่โทรไปทวงพี่แจงเลยนะเข้าใจไหม
เออ นอนได้แล้วดึกแล้วพรุ่งนี้พี่ทำงานด้วย
อุ้ย พี่อั๋น อะไรเนี่ย เงินตั้ง300,000น่ะ ยังจะมานอนหลับสบายใจอยู่ได้
อัน
เอ้า พี่แจง
กว่าจะมาได้นะคะพี่แจง
เชิญนั่งก่อนพี่ ไปเอาน้ำมาให้พี่แจงสิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสาบีไม่เป็นไร อ่ะนี่อัน
กว่าจะมาคืนได้นะคะ100,000พี่แจง นี่พี่ยืมเงินไป300,000นะแต่พี่คืนมาแค่100,000เนี่ยนะ ฉันว่าแล้ว ผิดที่ฉันพูดที่ไหนล่ะ ตอนลำบากอะ มาหาน้อง แต่พอสุขสบายอะ ไม่เคยมาหา แล้วก็ไม่เคยเห็นหัวด้วย
ดี นั่งลง
พี่อั๋น พี่จะไปเข้าข้างพี่สาวของพี่ทำไม
พี่บอกให้นั่งลงไง อย่าเสียมารยาทนะบีพี่บอกให้นั่งลง
อัน พี่คืนให้100,000นะ แต่100,000อะ เป็นดอกเบี้ย นี่เงินต้น300,000
พี่แจง แล้วธุรกิจพี่โอเคแล้วเหรอครับ พี่ไม่ต้องรีบคืนผมก็ได้นะ
ธุรกิจพี่อะโอเคแล้วจ้า พี่จะเหลือก็แค่ ค่าขนส่งสินค้า ตอนนี้ พี่ผลิตสินค้าออกวางจำหน่ายแล้วนะ มีเงินมาหมุน แล้วก็พี่แบ่งกำไรอะมาเป็นดอกเบี้ยให้อันไง
โธ่ พี่ไม่ต้องให้ดอกเบี้ยผมก็ได้นี่ครับ
อันเป็นอะไรอะ ร้องไห้ทำไม อันบอกพี่มาอันเป็นอะไร
บีตกเลือดอะพี่แจง เราต้องรีบผ่าตัดอะ คือถ้าจะจองเคสผ่าตัดด่วนน่ะ ต้องใช้เงิน250,000พี่แจง แล้ว ผมไม่มีเงินแล้วอะ ผมเพิ่งออกจากงานอะ ผมไม่รู้จะทำยังไงอะพี่แจง
อัน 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 อันเอาเงินพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่ไปเบิกให้
แต่เงินนั้นพี่แจงต้องใช้ลงทุนธุรกิจนี่ครับ ผมเอาเงินพี่แจงมาไม่ได้หรอก
พี่มีรถ เดี๋ยว พี่เอารถไปขายหมุนก่อน อันไม่ต้องคิดมากนะ
แต่ แจง
อัน บีอะเป็นเมียอัน ก็เหมือนน้องพี่นั่นแหละ เราอะเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ขอบคุณพี่แจงมากนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บีจะหายอัน ไม่เป็นไรหรอกอัน มากกว่านี้ พี่ก็ให้ได้ บี วันนี้คงไม่ได้เตรียมกับข้าวใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวนอกบ้านกันดีกว่าไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
อืม ดีเลยครับ
บีจะได้พักผ่อน
ไปกินข้าวนอกบ้านกัน
ไปเร็ว กินชาบูไป
ไป
พี่คะพี่มีงานอะไรให้หนูทำไหมคะ หนูทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
อ้าวหนู ว้า ไปไหนล่ะลูก
คือหนูมาหางานทำอะค่ะ
โอ้โห หนูทำได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
หนูทำอะไรได้บ้างลูก
ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้แล้วหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อแจงค่ะ น้องหนูชื่ออั๋นค่ะ
โอ้ นี่เหรอชื่ออัน น่ารักจัง ได้ลูกได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้น่ารักจังเลย อัน พรุ่งนี้มาหาคุณยายนะครับ นะครับ พรุ่งนี้หนูมานะคะ
ค่ะ
น่าเวทนาจริงๆสองคนพี่น้อง ก็ยังเด็กอยู่ พ่อแม่ก็ตายหมด ต้องมาหางานทำเลี้ยงตัวเองและยังต้องมาเลี้ยงน้องอีก เวรกรรมอะไรเนาะ อ้าว อัน เดี๋ยวกลับบ้านกับพี่แจงนะครับลูก หนูแจงนี่ข้าวนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวหนูถือไว้ก่อนเอาแขวนตรงนี้ก็ได้ อ้าวเดี๋ยวยายให้ตังค์นะหนูทำงานเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ ยน่ารักจังเลย อ้าวตอนนี้ตังค์หนูเก็บไว้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อขนมให้น้องก็ได้นะลูกนะเอาใส่ในนี้ไหม อ๋อใส่ไว้ตรงนั้นได้ลูก แล้วพรุ่งนี้หนูแจงมาอีกนะคะ
ค่ะ
หนูอันพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ค่อยๆเขียนไปนะหนูแจง โอ้โหเก่งมากเลยลูก
โธ่ พี่ไม่ต้องให้ดอกเบี้ยผมก็ได้นี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกอัน มากกว่านี้ พี่ก็ให้ได้